วันนี้หลังจากที่คณะกรรมการมีมติรับรองเรื่องวันการประมูลอะไรทั้งหลายแล้วก็จะแจ้งให้กับทางผู้ที่เข้าประมูลทุกรายได้รับทราบนะครับแล้วผู้เข้าประมูลเนี่ยจะต้อง มีการแจ้งรายชื่อของตัวแทนของตนเองที่จะเข้าร่วมการประมูลเนี่ย ภายอย่างน้อยห้าวันก่อนที่จะมีการประมูลครับคิดว่าในช่วงต้นปีหน้าก็คงมีการรับรองผลการประมูลเมื่อรับรองผลการประมูลแล้วผู้ที่ชนะการประมูลก็จะเข้าสู่กระบวนการในการที่จะยื่นเอกสารขอรับใบอนุญาตนะครับซึ่ง เราก็จะพยายามทำให้เสร็จภายในเดือนมกราคมแล้วก็หวังว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะสามารถที่จะมีการออกอากาศทีวีช่องดิจิทัลได้ครับ